โอเค ก็สวัสดีทุกคนนะครับยินดีต้อนรับสู่ช่อง yume_anfield อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับวันนี้เราอยู่กับการ สรุปเนื้อหาสอนอคอมพิวเตอร์ EP 2 เรียบร้อยแล้ว ในคลิปก่อนเราได้พูดถึงเรื่องกราฟเบื้องต้นไปนะครับ ในวันนี้เราจะมาต่อเรื่องกราฟกันเลย หัวข้อของเรื่องกราฟในวันนี้นะครับคือเรื่อง Graph Traversal หรือว่าการท่องกราฟนะครับ การท่องกราฟเนี่ยผมอยากจะให้ยกตัวอย่างก่อนนะครับว่า เรามีกราฟหน้าตาอย่างนี้ มี 0 1 2 3 4 5 สมมติหน้าตาอย่างนี้นะครับ แล้วการท่องกราฟนะครับมันคือการที่เราจะหาวิธีที่เราจะ การที่เราจะท่องไปในกราฟ ก็คืออย่างเช่น สมมติผมอยู่ที่ node 0นะครับ ผมก็จะหาวิธีว่าเราจะทำไงเราถึงจะไป node อื่นๆได้ ก็คือการที่เราจะไปเยี่ยม node อื่นๆที่อยู่ในกราฟของเรานะครับ ซึ่งความจริงเนี่ยการท่องกราฟเนี่ยมีหลายวิธีมากๆเลยนะครับ แต่ว่าในสอนอคอมค่าย2เนี่ยเราจะเรียนหลักๆ 2 วิธีนะครับ ก็คือวิธีแรกนะครับ ชื่อว่า DFS ซึ่งคำว่า DFS เนี่ยเป็นตัวย่อนะครับ มาจากคำว่า Depth First Search สักครู่หนึ่งนะครับ Depth First Search นะครับ คำว่า Depth First Search นะครับคำว่า Depth เนี่ยแปลว่าลึก First เนี่ยแปลว่าอันดับแรก แล้วก็ Search ก็คือค้นหาใช่ไหมครับ มันก็คือ อธิบายง่ายๆนะครับ ก็คือ หาให้ลึกไว้ก่อน อ่ะ พูดอย่างนี้ก็อาจจะดูแปลกๆอยู่นะครับว่าเอ๊ะหาให้ลึกไว้ก่อนมันคืออะไรนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวผมจะค่อยๆอธิบายนะครับ ก็คือสมมติว่าผมมีกราฟ 0 1 2 3 4 5 6 7 โอเค สมมติว่าเป็นกราฟหน้าตาอย่างนี้นะครับ การที่เราทำแบบ depth first search นะครับ ก็คือเราจะ หาให้มันลึกไว้ก่อนนะครับ ก็คือผมจะจำลองให้ดูนะครับ ว่าถ้าเราหา depth first search เราจะทำยังไง อันดับแรกนะครับ ก็คือเราจะ เลือก node หนึ่งไว้ก่อน โอเคครับ ซึ่งในเคสนี้นะผมขอเลือกเป็น node 0ไว้ก่อนนะครับ ซึ่งเราความจริงเราจะเริ่มจากอะไรก็ได้นะครับ แล้วแต่ด้วยว่าโจทย์เขาต้องการให้เราหายังไง แต่ว่าสำหรับวันนี้เนี่ย เราเริ่มที่ node 0นะครับ ก็คือ node นี้ ก็คือ อันดับแรกนะครับ ผมก็จะท่องไปเลยจาก node 0นะครับ ว่า node 0เนี่ยสามารถไปอะไรได้บ้าง ซึ่ง node 0เนี่ยสามารถไปหาที่ node 1ได้ใช่ไหมครับ ผมก็จะให้ node 0เนี่ยมาหา node 1อย่างนี้ โอเค ทีนี้ node 0มาหา node 1แล้วนะครับ ผมขอทำเป็น array อีก array หนึ่งนะครับ ก็คือ array นี้เนี่ยมีชื่อว่า vis ครับ ก็คือเก็บว่า เรา เคยผ่าน node นั้นหรือยัง มันคือการเก็บว่าเราเคยผ่าน node นั้นหรือยังนะครับ ก็คือ vis เนี่ยเราก็จะมี index 0 1 2 3 4 5 6แล้วก็7นะครับสำหรับข้อนี้ ในเริ่มแรกนะครับ เราก็จะให้เป็น0ไว้ก่อน ซึ่ง0เนี่ยก็หมายความว่า ไม่เคย ก็คือเราไม่เคยท่องนะครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยทุก node เราก็ไม่เคยท่องมันเลยใช่ไหมครับ เราก็จะเริ่มอย่างนี้ ก็คือตอนแรกเนี่ย เราอยู่ที่ node 0ครับ เราอยู่ที่ node 0 node 0เนี่ย เรายังไม่เคยท่องนะครับ เราเพิ่งเริ่ม เราก็จะ ตั้งสถานะเขาไว้ก่อนนะครับ ว่าเราท่องไปแล้ว เราจะเปลี่ยนสถานะเพราะว่าเขาท่องแล้วนะครับ แล้วทีนี้ผมก็จะไปต่อเลยครับ อันนี้คืออันดับแรกนะครับ คือเราอยู่0ไปหา1ซึ่ง1เนี่ยเรายังไม่เคยท่องนะครับ1เราไม่เคยท่อง เราก็จะเปลี่ยนสถานะให้มันเป็นว่าเราท่องแล้ว ทีนี้1ก็จะไป3กับ4ได้นะครับ เราก็ให้1เนี่ย ไป3 3เนี่ยเรายังไม่เคยท่องครับ ก็เลยเปลี่ยนสถานะให้เป็นท่องแล้ว ก็คือเราเพิ่งมาท่องตรงนี้ครั้งแรก ครับ แล้วก็3เนี่ยก็จะไปหา5ใช่ไหมครับ ทีนี้3ไปหา5ก็คือ เรา5เราไม่เคยท่องครับ เราก็ไปต่อปึ๊บ โอเคเราท่อง5แล้วครับ ต่อไป6เรายังไม่เคยท่องครับ เราก็มาหา6โอเคครับ อันนี้คือการที่เราเริ่มทำเมื่อกี้นะครับ ก็คือตอนนี้เนี่ย การหาแบบ DFS นะครับ ก็คือเราจะไปให้ลึกที่สุดนะครับ อย่างเช่น เมื่อกี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าเราความจริงเรามี2 choice ก็คือ choice นี้กับ choice นี้ แต่ว่าเราเลือกที่จะมา choice นี้ก่อน แล้วอันนี้ก็เหมือนกันเรามี2 choice แต่เรามา choice นี้ก่อน มา choice นี้มา choice นี้ก็คือเราไปจนกว่าจะสุดทางนะครับ ซึ่ง จะเห็นได้ว่าเรามาสุดทางก็คือมาถึง6เรียบร้อยแล้วครับ มันไม่มีให้ไปต่อแล้ว เราก็จะค่อยๆถอยนะครับ ถอยมา โอเค5 5ก็ไม่มีให้ไปต่อแล้วนะครับ เราก็ถอยมา3ก็ไม่มีให้ไปต่อ เราก็ถอยมา1ก็ไม่มีให้ไปต่อครับ เพราะว่าเรา เอ้ย ขออภัยครับ1เนี่ยมี4ใช่ไหมครับ เราก็จะเลือก4ครับ แล้ว4เนี่ยก็ไม่มีให้ไปต่อแล้ว เพราะว่า5เนี่ยครับ เราเคยมาหา5แล้ว ก็คือเราไม่มาทางนี้เพราะว่า เรา เคยไปหา5แล้ว อันนี้เราเคยไปหา 5 แล้วนะครับ เราก็จะไม่ไปซ้ำเพราะว่ามันถือว่าเราจบเส้นทางของ 5 ไปเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะเปลี่ยนให้ 4 นะครับ เป็น visit ไปแล้วเนาะ แล้วเราก็มาดูต่อครับว่า 4 เนี่ยมีให้ไปต่อไหม ซึ่งมันไม่มีครับ เราก็ย้อนมาที่ 1 1 ก็ไม่มีให้ไปต่อแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ย้อนกลับมาที่ 0 ทีนี้ 0 เนี่ย เราก็จะได้ว่าเมื่อกี้จากการทำ DFS เมื่อกี้นะครับ ยังทำไม่เสร็จนะ แต่ว่ากระบวนการเมื่อกี้เนี่ย กราฟฝั่งนี้นะครับ มันถือว่าเราท่องหมดแล้ว ก็คือเราทางนี้เราไม่ต้องไปต่อแล้วนะครับ เพราะว่ามันถือว่าไอ้เจ้าเนี่ยเราก็เคยไปหาแล้ว แต่ว่าทีนี้เราก็จะมาฝั่งนี้ต่อนะครับ โอเค มาฝั่งนี้ต่อเนาะ ขอย้อนก่อนนะครับ มาต่อไปนะครับผมก็เราก็จะมาทางนี้ ซึ่งขอเปลี่ยนสีก่อนนะครับ เอาเป็นสีอะไรดี เอาสีนี้ มาทางนี้ครับ เอ้าทำไมมันไม่มีสีให้ เอาใหม่นะ ทำไมไม่เปลี่ยนให้ อ๋อ มันคืออันนี้เปล่า อ๋อครับ ขออภัยครับ ก็คือผมให้มันมาทางนี้นะครับ ว่าสีมันมองไม่ออกอะ สีอะไรดี สีอะไรดี สีนี้แล้วกัน เอากลับมา อ๋อ <laughs> ครับ ขออภัย ก็ โอเคครับ ทางนี้เราไม่เคยมาเราก็จะมานะครับ มาที่2 ทีนี้2เราก็จะเปลี่ยนสถานะให้เขาเป็นว่าเราท่องเรียบร้อย ก็คือเรามาเยี่ยมหาเขาแล้ว ต่อไปก็คือ2เนี่ย เรามีให้ไปต่อครับ ก็คือไปหา7 เราก็จะมาที่7 ซึ่ง7เนี่ย เรายังไม่เคยท่องครับ ก็ถือว่ามาเราท่องตรงนี้เลย แล้วทีนี้ครับ7ไม่มีให้ไปต่อแล้ว เราก็จะถอย2ไม่มีให้ไปต่อแล้ว ก็จะถอย ทีนี้เราไม่มีอะไรให้ไปต่อแล้วครับ ก็ถือว่าจบการ DFS แล้ว ตึ้งก็คือจะเห็นได้เลยว่าลำดับการเดินทางของเขาเนี่ยก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ก็คือเริ่มจาก0นะครับ เราก็จะดูว่าเรามีตัวไหนที่ไปได้บ้างนะครับ เราก็จะเลือกสักทางหนึ่งก่อนให้เรามาทางนี้ดูก่อน มาทางนี้ อันนี้ก็เหมือนกันครับ เลือกสักทางหนึ่งก่อน ก็คือเราจะพยายามไปให้สุดทางเลยนะครับ ถ้าเราเลือกทางทางหนึ่งแล้ว ยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเรา สมมติว่าเราเลือกที่จะมา0ไป1แล้ว เราก็จะไปให้สุดทางเลยนะครับ ว่าเราก็จะไม่ถอยกลับมา ก็คือเราจะทำไปเรื่อยๆก่อน จนกว่ามันจะเป็นทางตัน ก็คืออย่างเงี้ย0 1โอเคไป3ได้ เราไม่ถอยนะครับ ไปต่อ3ไป5ได้ก็ไป5ไป6ได้ก็ไป แต่6เนี่ยมันไม่มีให้ไปต่อแล้ว มันไม่มีให้ไปต่อแล้ว เราก็จะค่อยๆถอยกลับมาครับ มันจะถอยกลับมาหา5ว่าเมื่อกี้5เนี่ย มันมีอะไรให้ไปอีกไหม ซึ่งมันมีแค่6ซึ่ง6เราเนี่ย เราเคยไปหา6เรียบร้อยแล้ว ก็จะถือว่าเราไม่ไปหา6นะครับ เราก็จะย้อนกลับมาทางนี้ต่อ เพราะมันไม่มีให้ไปแล้ว3ไม่มีให้ไปแล้วครับ ทางนี้ก็ไม่ได้ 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 ก็คือ เราก็จะย้อนมาทางนี้ครับ เป็น0 1 1เนี่ยไป4ได้ แล้วก็ให้มา4ครับ ทีนี้4เนี่ยมันมีแค่5ให้ไป แต่ว่า5เราเคยท่องแล้ว เราก็จะไม่สนมันครับ เราก็ถอยกลับมา มาที่1เหมือนเดิม แล้ว1เนี่ยก็ไม่มีให้ไปแล้ว เราก็จะถอยกลับมาหา0 0เนี่ยเราก็ไปหาทาง2ได้2ก็ไปหาทาง7ได้ ซึ่งมันก็ประมาณนี้นะครับ ก็คือเราหาให้ลึกไว้ก่อน จนกว่าจะสุดทาง จนกว่าจะถึงปลายทาง อยากขอบใจที่เคยรักฉัน <laughs> อันนั้นปลายทางบริสแลม ประมาณนั้นนะครับ ทีนี้ก็คือเมื่อกี้เป็นคอนเซปต์ของการทำ DFS นะครับ ซึ่งการที่เราจะทำแบบเมื่อกี้เนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยการทำ เราต้องทำ recursive นะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนให้ดูนะครับ ก็คืออัลกอริทึมนี้นะครับ เราต้องใช้เป็น recursive ซึ่ง ผมจะสมมติว่า กราฟเราเนี่ยครับ เก็บในรูปแบบของ adjacency list นะครับ เราจะเก็บ node แบบ adjacency list นะครับ ความจริงเราสามารถใช้อย่างอื่นได้ แต่ว่าผมคิดว่าในเคสนี้ผมอยากจะใช้อันนี้มากกว่า เพราะว่ามันน่าจะโอเคกว่า เห็นภาพกว่า ถ้าใครเรียนคลิปก่อนนะครับ ก็น่าจะ พอเข้าใจเรื่อง adjacency list ขึ้นมาแล้วครับ <laughs> ก็เดี๋ยว เราไปดูกันดีกว่า ในการทำ DFS เนี่ยครับ เราจะใช้เป็นการทำ recursive ครับ ซึ่ง ขอเวลาสักครู่นะครับ เอาสีชมพูกลับมาก่อน เอาสีชมพู อ่ะ โอเค ในขั้นตอนแต่ละขั้นตอนนะครับ ก็คือเราจะทำอย่างนี้นะครับ ก็คือ เรามาสรุปอัลกอริทึมเราก่อนนะครับ เมื่อกี้ก็คือ เราจะเริ่มที่ node A ก่อนใช่ไหมครับ เราจะเริ่มที่ node A ก่อน แล้วเราก็จะดูก่อนนะครับว่า เคยท่อง A หรือยัง เคยท่อง A หรือยัง ก็คือเราเคยไปหา A หรือยังนะครับ ก็คือ visit A ไปหรือยัง ถ้าเรา visit A ไปแล้วเราก็จะ ถ้าเราเคยแล้วนะครับ เราก็จะ return เนี่ยก็คือเป็นการคล้ายๆว่า คล้ายๆการย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับจาก A โอเคครับ แล้วก็ทีนี้เนี่ย เคยท่อง A หรือยัง ถ้าเคยแล้วเราก็จะ return นะครับ คือย้อนกลับใช่ไหมครับ แล้วทีนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่เคย ถ้ายังไม่เคยนะครับ เราก็จะ ท่อง node ใน A นะครับ ก็คือเราท่อง node ที่ A ไปหาได้ แล้วไอ้พวกนี้นะครับ node ที่ A ไปหาได้เนี่ย เราก็จะทำแบบเดียวกับตรงนี้เลย โอเค ประมาณนี้ครับ ทีนี้ คอนเซ็ปต์มันจะประมาณนี้นะครับ ก็คือ ผมจะทำเป็นฟังก์ชัน recursive ครับ ก็คือตอนแรกเนี่ยเราตั้งชื่อเป็น void dfs in a เนาะ ซึ่งเดี๋ยวเรามาอธิบายฟังก์ชัน recursive นี้กันนะครับ ก็คือ dfs เนี่ยคือชื่อฟังก์ชัน ซึ่งฟังก์ชัน dfs เนี่ยก็คือเราจะ มี int a นะครับ เป็น parameter ของเราที่ชื่อ int a นะครับ ก็คือสักครู่นึงนะครับ int a เนี่ยครับ หมายถึง โหนดปัจจุบันเรา ซึ่งผมก็จะยกตัวอย่างเช่น สมมติว่าเราเรียกเป็น dfs 0นะครับ ก็คือเป็นการที่เราบอกว่าเรา ท่องแบบ dfs ที่โหนด0ก็คือคล้ายๆว่าเราเริ่มจากตรงนี้นะครับ ทีนี้อันนี้เป็นชื่อฟังก์ชันเรานะครับ ทีนี้ ประเด็นคำ new lock เราก็จะทำเป็น base case เมื่อกี้นะครับ ก็คือเราจะดูว่า เราเคยที่จะท่องโหนด A ของเราหรือยัง สักครู่นะครับ โอเค ก็คือถ้าเกิดว่าเราเคย visit A ไปแล้วนะครับ ก็คือผมจะให้มันเป็นเท่ากับ1นะครับ ก็คือ status 1ของเราคือเราเคยท่องเรียบร้อย ถ้าเราเคยท่องไปแล้วเนี่ย เราก็จะ return ครับ การ return นะครับ เป็นการคล้ายๆจบ ฟังก์ชันนี้ ก็คือมันการที่เราคล้ายๆว่าเราจบ DFS A ปัจจุบันเรา แล้วมันก็จะย้อนกลับไปก่อนนั้นนะครับ ว่าเราเคยทำอะไรไว้ ปึ๊บ อันนี้เป็น base case ครับ โอเค ต่อไปนะครับผมก็คือ ถ้า ขออภัยครับ ก็คือ ทีนี้นะครับเราก็จะ ลอง CLA ออกมาดูนะครับ เพราะว่ามันก็เป็นการที่เราจะดูว่า output ของ A นะครับ เป็นยังไง ก็คือตัวปัจจุบันเราเป็นยังไงครับ ทีนี้เรา cout แล้วนะครับ เราก็จะเซตให้ A เนี่ยเท่ากับ1 visit A เนี่ยเท่ากับ1 ก็คือ เรา ท่อง A เรียบร้อย ก็คือเราคล้ายๆว่าเราเคยมาหา A แล้ว แล้วต่อไปนะครับ ส่วนสุดท้ายแล้วก็คือ for auto นะครับ หรือความจริงอันนี้เนี่ยใช้ int ก็ได้เนาะ For auto ของ node A นะครับ เอ๊ะ ขออภัยครับ for auto B ต่อ node A อย่างนี้ครับ เราก็จะเรียก dfsb อย่างนี้เลย ซึ่งการ for auto at b นะครับ ก็คือเป็นคล้ายๆว่าการที่เราท่องหา node ใน adjacency list นะครับ ซึ่งเดี๋ยวให้ดูนะครับ ก็คือรอบก่อนเราสอนเรื่อง adjacency list ไปใช่ไหม ก็คือยกตัวอย่างเช่นสมมติว่าเราอยู่ที่1เนี่ย for auto b เนี่ย ก็คือคล้ายๆว่าเป็นการเราท่องในนี้ครับ ท่องมี2มี3แล้วก็ไม่มีแล้ว ประมาณนั้นครับ คล้ายๆว่าเราไป DFS ตัวที่อยู่ตรงนั้นต่อ นี่ครับสำหรับการ DFS นะครับ ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ก็คือผมอธิบายโค้ดอีกครั้งหนึ่งเนาะ ก็คือ การ DFS เนี่ยมันคือการที่เรา ท่องไปเรื่อยๆเนี่ยจนกว่ามันจะไม่มีให้ท่องครับ ก็คือเราเริ่มที่0ใช่ไหมเมื่อกี้0เนี่ยไปหา1ก็คือเราจะพยายามไปให้ลึกที่สุดก่อนนะครับ แทนที่เราจะไปทาง4ด้วยเนี่ย เราจะไปที่แค่3ก่อน ก็คือเราไปทางเดียวเลยที่เราไปได้ตอนนี้ ไป5ไป6จนกว่าเราจะไม่มีทาง ทีนี้มันไม่มีทางแล้วทางมันตันแล้ว มันเป็นปลายทางแล้ว เราก็จะไม่สนแล้วนะครับ เราก็จะถอย ทีนี้พอเราถอยกลับมา มันไม่มีให้ไปต่อแล้ว มันก็จะจบอันนี้ แล้วก็มาหาตัวนี้ต่อ เดี๋ยวผมอธิบายดีกว่านะครับ ว่าโค้ดเมื่อกี้มันทำงานยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับ ก็คือ อันดับแรกเนี่ยคือถ้าสมมติว่าเราเคยท่องหา node นี้แล้วเนี่ย มันก็จะจบเลย แต่ว่าถ้าไม่เคยเนี่ยมันก็จะแสดงผลออกมา แล้วมันก็จะเซตให้ visit เนี่ยเป็น 1 ก็คือเราเคยท่อง node A แล้ว แล้วก็มันก็จะท่อง B นะครับ ซึ่ง B เนี่ยมันก็คือ node ต่างๆที่ A เนี่ยสามารถท่องได้ ประมาณนะครับ อ๋อมือล็อก <laughs> โอเค แล้วทีนี้ถามว่าแล้วเราทำยังไงนะครับ ก็คือเดี๋ยวผมจะจำลองภาพให้ดูนะครับ ก็คือ สมมติผมเริ่มที่ตรงนี้ ศูนย์เนี่ยเราเริ่ม df 0นะครับ เดี๋ยวผมเอาโค้ดขึ้นมาข้างบนดีกว่าเนาะจะได้เห็นภาพ เอาไว้ตรงไหนดีเนาะ เอ้ยอย่างนี้ได้โอเคโอเคอย่างนี้ได้ <laughs> ครับ ก็สมมติว่าเราทำอย่างนี้นะครับ เราก็จะ อันนี้ถือว่าเป็นโค้ดเนาะให้ทุกคนมาดูได้ ก็คืออันดับแรกเราเริ่มที่ node 0 DFS 0นะครับ ก็คือ0เนี่ย เดี๋ยวขอเขียนเป็น0กันนะ0 0 0 0อันนี้คือเลยไม่เคยท่องนะครับ ทีนี้เราจะ df ที่0นะครับ มันบรรทัดแรกก็คือเราเคยท่อง0หรือยัง ซึ่งเรายังไม่เคยท่องนะครับ ยังไม่เคยท่อง เราก็จะเริ่มที่0แล้วก็ไปหา node ต่อไป อ่ะก็คือเดี๋ยวครับ เราก็จะมี output ครับ ไปเขียน output ให้ output เนี่ยเราก็จะมีอันดับแรกก็คือ0ต่อไปนะครับมันก็จะไปท่อง node for auto b เนี่ย ใน node A ก็คืออย่างนี้ครับ ก็คือ0เนี่ยจะท่องใน adjacency list ของตัวเองนะครับ ก็คือท่องมาตรงนี้ มาตรงนี้ แต่ว่าอันดับแรกเนี่ยมันก็จะมาตรงนี้ก่อนครับ แล้ว มาหา1ก่อนใช่ไหมครับ พอมันมาหา1แล้วมันก็จะ DFS 1ต่อ ทีนี้มัน DFS 1แล้วครับ1ก็จะ ทำเหมือนเมื่อกี้เลยครับ ก็คือ cout ออกมา แล้วก็เซตให้ตัวเองเนี่ยเคยท่องแล้วอ๋อผมลืมนี้ให้ ก็คือก็จะเป็นเคยท่องแล้ว อ่ะทีนี้1ไป3ได้ไป4ได้นะครับ1เนี่ยก็จะ ไปทำ DFS 3ต่อนะครับ แล้วก็จะเป็นแบบเมื่อกี้เลยครับ ก็คือเซตเป็น1 3เนี่ยก็จะ DFS 5 DFS 5ก็คือมาหานี่แล้วนะครับ ก็5ก็จะเป็น1เหมือนกัน แล้วก็สุดท้ายก็จะเป็น DFS 6 นะครับ ทีนี้ DFS 6 แล้วนะครับ เราก็จะเซตให้ 6 เนี่ยเป็น visit แล้ว ทีนี้เรามาดูกันครับว่าแล้วเราทำไงได้นะครับ ทีนี้เรามาถึงตรงนี้แล้ว มาถึง DFS 6 แล้ว 6 เนี่ยมันไม่มีตัวให้ท่องนะครับ พอมาถึง auto b ตรงนี้เนี่ย มันก็จะไม่มีตัวให้ไม่มีตัวให้ท่องเนาะ ก็จะเท่ากับว่า 6 เนี่ยก็จะแค่ทำถึงแค่ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันไม่ได้ทำมันก็จะจบเลย ทีนี้พอมันจบแล้วนะครับ ด้วยความที่มันเป็น recursive มันก็จะ undo ครับ ก็คือคล้ายๆว่าเราเลิกทำตัวนี้ ถ้าให้อธิบาย recursive ง่ายๆนะครับ ก็คือมันจะทำงานหน้าตาคล้ายๆ stack ครับ ก็คือตอนแรกเนี่ย เรา DFS 0แล้วต่อไปเนี่ยก็จะทำเป็น DFS 1 DFS 3 DFS 5 DFS 6โอเค มันอาจจะหน้าตาลายมือโหดหน่อยนะครับ แต่ว่าเราค่อยๆนะครับ ก็คือDFS 6 ใช่ไหมครับ เราไม่มีให้ไปต่อแล้ว เราก็จะ undo มันเอาออกจาก stack นี่อันนี้คือ recursive stack นะครับ ต่อไปนะครับ ก็คือ DFS 5 ก็คือเราก็ไม่มีให้ไปแล้ว เราก็ถอยกลับ ซึ่งผมทำไงดี อย่างนี้นะ อย่างต่อไปนะครับ DFS 3 DFS 3 เนี่ยก็ไม่มีให้ไปต่อแล้ว ก็เอาออกจาก stack อันนี้เป็นการทำงานของ recursive นะครับ หลายคนอาจจะงงว่าผมวาดอันนี้ให้ทำไมนะครับ เพราะว่าความจริงเนี่ยครับคือการทำ DFS เนี่ยสามารถใช้ stack ทำได้ด้วย ถ้าทำแบบไม่ใช้ recursive เนาะแต่เราดูแบบ recursive ก่อนเนาะย้อนกลับมาครับตรง DFS 1 เรามีตรงนี้ค้างคาอยู่เราก็จะมาที่ 4 มาทำ DFS 4 ต่ออย่างเงี้ยทีนี้ DFS 4 แล้วนะครับ พอเรา DFS 4 แล้วมันก็จะให้ 4 เนี่ยเป็น visit เป็น 1ทีนี้ 4 เนี่ยก็จะไปเรียก DFS 5 นะครับ แต่ทีนี้เป็นนึงนะครับเดี๋ยวผมวาดให้ DFS 4 แล้วก็ DFS 5 เนาะแต่ทีนี้ปัญหาก็คือ DFS 5 เนี่ย พอเรามาหา 5 ใช่ไหมครับ 5 เนี่ย visit มันเป็น 1 อยู่ ก็คือเราเคยท่อง 5 แล้วก็คือเราเคยทำ DFS ของ 5 ไปแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็จะไม่ทำมัน เราก็จะถอยปึ๊บแล้วสำหรับ DFS 4 เนี่ยมันก็จะจบสักราชของมันอยู่ตรงนี้ เพราะว่ามันไม่มีตัวให้ไปต่อแล้ว ก็คือจบก็ผมลืมเขียน output ให้เนาะ output ก็จะมีเมื่อกี้ก็คือมา 5 แล้วก็มา 6 เนาะแล้วก็ย้อนกลับมามา 4 อย่างเงี้ย ต่อไปนะครับก็คือ DFS 4เนี่ยก็คือเราถอนแล้ว ถอนจาก stack ไปแล้ว เราก็จะมาที่ DFS 1นะครับ ซึ่ง DFS 1เนี่ยก็ไม่มีให้ไปต่อแล้ว เราก็ถอนจาก stack ได้ DFS 0เนี่ยมันยังมีให้ไปอยู่ก็คือมี DFS 2อยู่ เราก็จะ DFS หา2นะครับ2เนี่ยก็มีให้ไป5ต่อ แล้วไอ้2ตัวนี้ก็จะกลายเป็น เอ๊ะไม่ใช่5ผมขอโทษลายมืออนาถเกิน DFS 7อย่างนี้นะครับ ซึ่ง2กับ7เนี่ย มันก็จะกลายเป็น1 1ทั้งคู่อย่างนี้ ทีนี้7 DFS 7นะครับ DFS 7เนี่ยมันไม่มีให้ไปต่อแล้ว มันก็จะถอนจาก stack ออกไป DFS 2ก็ไม่มีให้ไปต่อแล้วก็ถอนจาก stack ออกไป DFS 0ไม่มีให้ไปแล้ว ก็ถอน ทีนี้ก็คือจบแล้ว นี่นะครับก็จะเป็นการทำ DFS นะครับ โอเค ก็ สำหรับวันนี้เราผมคิดว่าผมทำเป็น DFS ก่อนดีกว่าเนาะเพราะว่า ถ้าทำ BFS ต่อเนี่ยมันจะยาวเกินไปหน่อย แล้วก็ตอนนี้เนี่ยนิ้วผมล็อกแล้วด้วย <laughs> ก็แบบว่าทุกคนจะเข้าใจนะครับ ก็ ถ้าชอบคลิปแบบนี้ก็สามารถสนับสนุนได้ด้วยวิธีต่างๆนะครับยกตัวอย่างเช่นการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับ หรือว่าแม้แต่การ donate เนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ ก็ ผมขอบคุณทุกคนที่ ให้กระแสตอบรับกับคลิปแนวนี้ค่อนข้างจะดีเลยนะครับ ก็ผมจะพยายามทยอยทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเนาะก็ ถ้ามีส่วนไหนที่แบบอยากจะติชมก็สามารถที่จะคอมเมนต์ได้ แล้วก็ มีอะไรอยากจะแชร์ก็มาแชร์กันได้นะครับ มาพูดคุยเล่นกันได้ ก็ นั่นแหละครับสำหรับ DFS เนี่ยก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นกราฟ Traversal 1 นะครับ กราฟ Traversal 1 ก็เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะมาต่อกันเรื่อง BFS นะครับ แล้วก็หลังจากนั้นเราก็จะมีเรื่องพวกกราฟต่างๆ อีกสักเล็กน้อย พวก Force Field พวก Force Field พวก Shortest Path แล้วก็ Minimum Spanning Tree นะครับ แล้วก็ ขออภัยครับ ก็คือสำหรับ DFS เนี่ยผมก็อยากจะบอกอย่างหนึ่งนะครับ ก็คืออย่างที่ผมบอกไปก็คือเราเห็นได้เลยว่าสภาพเมื่อกี้การจำลองมันเนี่ยมันหน้าตาเหมือน stack เลยเนาะ เราจะเห็นได้ว่า เออมันเป็น stack เพราะฉะนั้นนะครับก็คือมันจะมี DFS แบบ iterative ด้วยนะครับ มันจะมีแบบ iterative ด้วยก็คือเป็นการใช้ stack ทำ แต่ว่าสำหรับแบบ iterative เนี่ยเดี๋ยวผมจะมา ทำให้ดูพร้อมตอนทำ BFS เลยก็ได้เนาะเพราะว่า ผมคิดว่าถ้าเราเรียน BFS เสร็จแล้วเนี่ย มันจะค่อนข้างเข้าใจง่ายกว่า เพราะว่าความจริงมัน DFS แบบ iterative เนี่ยที่ใช้ stack เนี่ยมันเหมือนกับ ขั้วตรงข้ามของการทำ BFS เลยก็คือ BFS ทำยังไงเราก็ทำอย่างนั้นเหมือนกัน แต่ว่าเปลี่ยนจาก queue เป็น stack แค่นั้นเอง ก็ไว้ มาเจอกันที่หลังนะครับ ก็สวัสดีก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ